มาต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ สี่สิบแปด สู้ๆ เหมือนเดิมค่ะ พี่จะให้เวลาน้องทำนิดนึงนะคะ ให้เวลา สิบ วินาทีค่ะน้องคะ ตอบข้อหนึ่ง สอง สาม หรือสี่ น้องบอกพี่คะเร็วไป โอเค สู้ๆค่ะ ทำข้อ สี่สิบแปด พี่ให้เวลาแป๊บนึงค่ะน้องคะ อ่านโจทย์ตอบ choice ให้เรียบร้อย น้องไม่เอาแบบมั่วๆนะ อ่านนะคะ อ่านแล้วพยายามทำ คือถ้าไม่ได้จริงๆ พี่ก็ไม่ได้ว่าไม่ต้องเดา ไม่ต้องมั่ว พี่ไม่ได้เก็บคะแนนนะคะ แต่แบบพยายามอ่านแล้วทำนิดนึง ถ้าเกิดว่าทำได้ก็กาทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยน้องก็เหมือนกับแบบผ่านตาแล้วอะ ได้ไหมเอ่ย ทำเสร็จยังคะ น้องบางคนบอกพี่คะเพิ่งอ่านได้แค่ครึ่งหนึ่ง พี่ให้เวลาแป๊บนึงค่ะ พี่พูดจริงๆนะโจทย์อย่างเงี้ย พี่ พี่รู้สึกว่าทำวิธีนี้น่าจะดีกว่า เพราะถ้าพี่พูดไปเลย พี่เชื่อว่าน้องบางคนบอกว่า คืออยากทำอะอยากทำแต่ว่าทำไม่ทันเพราะพี่พูดไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเค เสร็จไหมเอ่ย ใครตอบข้อไหนบ้างคะ ไหนขอดูหน่อย ใครตอบข้อหนึ่งมีปะ ใครตอบข้อสองมีปะ ข้อสามมีปะ ข้อสี่มีปะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย พี่จะอ่านโจทย์แล้วแปลนะคะ ในระหว่างนั้นน้องคนไหนที่ยังทำไม่เสร็จทำให้เสร็จนะคะน้องคะ แล้วก็น้องคนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็ฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ UNICEF reports that twenty-eight thousand weakened children die from disease and other circumstances that are easy preventable. แปลว่าอะไรคะ เขาบอกว่า UNICEF รายงานว่าเด็กที่แบบอ่อนแอ เด็กที่แบบถูกทำให้อ่อนแอค่ะ สองหมื่นแปดพัน คนอ่ะ ตายจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็สถานการณ์อื่นๆที่เป็นไงคะ ที่สามารถป้องกันได้ง่ายค่ะน้องคะ เราลองมาดูกันค่ะ มีคำศัพท์อะไรบ้างในข้อนี้ค่ะ ไล่ไปทีละตัวเลยเนาะ report น้องรู้ใช่ไหมคะว่าแปลว่าอะไร คือคำไหนที่น้องรู้แล้วพี่ก็จะขออนุญาตผ่านไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องแปลทุกคำ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ โอเค คำว่า report ค่ะ เป็นได้ทั้ง verb และนามรู้ใช่ไหมคะ report เป็นได้ทั้ง verb และนามค่ะ แปลว่ารายงาน เป็นรายงานเป็น verb ก็ได้แบบรายงานสถานการณ์อย่างเงี้ย หรือไม่ก็รายงานแบบเป็น paper report อย่างนั้นก็ได้ค่ะ เข้าใจปะ คือเป็นได้ทั้ง verb และนามอะค่ะ เป็น verb แปลว่ารายงานสถานการณ์อย่างนั้นก็ได้ เป็นคำนามแปลว่าแบบตัวหนังสือรายงานอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ คำว่า weaken แปลว่าอะไรคะ weaken น้องเห็นคำนี้ไหมคะ คุณคุณกับคำว่า weak ไหมคะ weak เป็น adjective เฉยๆ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอ่อนแอค่ะ ถูกปะ ตรงข้ามกับแข็งแรงคือ strong ค่ะ ถูกไหมคะ และทีนี้เราทำ weak ให้เป็น verb ค่ะ เติม en เข้าไปค่ะ ถ้าลงท้ายด้วย en มักจะเป็น verb ค่ะ weaken กลายเป็น verb แปลว่าอะไรคะทำให้อ่อนแอค่ะ ในที่นี้เขาใช้ weaken เติม ed เราก็มาดูกันว่าจะเป็น verb สอง verb สาม หรืออะไรค่ะ ตัวต่อมาค่ะคำว่า disease แปลว่าอะไรคะ เอาเท่านี้ก่อนไหม เอาเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ค่อยเขียน เอ๊ะ มีที่เหลือ เอาเลยแล้วกันค่ะน้องคะ disease ค่ะ D I S E A S E ค่ะ disease ตรงกับคำว่าอะไรคะ ailments ค่ะ แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ทันไหมเอ่ยหนึ่งรอบนะคะน้องคะทวนทั้งหมดค่ะคำว่า report ค่ะ เป็นทั้ง verb และนามแปลว่ารายงานค่ะคำว่า weak เป็น adjective แปลว่าอ่อนแอตรงข้ามกับ strong ค่ะ ที่แปลว่าแข็งแรง กลายเป็น verb ค่ะทำให้กลายเป็น verb ลงท้าย en มักเป็น verb ค่ะ กลายเป็น weaken weaken เป็น verb แปลว่าทำให้อ่อนแอค่ะทำคำว่า disease ค่ะ disease เท่ากับคำว่า ailment แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ disease ailment ailment disease disease ailment แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ท่องพร้อมกันนิดนึงค่ะ disease ailment ailment disease disease ailment แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ทันไหมเอ่ยเอาทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วพี่จะขออนุญาตเปลี่ยนแผ่นค่ะน้องคะคำว่า report ค่ะ เป็นทั้ง verb และนามแปลว่ารายงานค่ะ แปลว่าแบบรายงานสถานการณ์อย่างเงี้ยเป็น verb ก็ได้ หรือแปลว่า paper รายงานนะที่เป็นตัวรูปเล่มรายงานเป็นคำนามก็ได้ค่ะ weak เป็น adjective แปลว่าอ่อนแอตรงข้ามกับ strong ที่แปลว่าแข็งแรงค่ะทำให้กลายเป็น verb กลายเป็น weaken ค่ะ ลงท้าย en อย่างเงี้ยมันจะเป็น verb อยู่แล้วค่ะ weaken เป็น verb แปลว่าทำให้อ่อนแอนั่นเองค่ะคำว่า disease เท่ากับคำว่า ailment แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ท่องพร้อมกันค่ะ สาม สี่ disease ailment ailment disease disease ailment ailment disease แปลว่าอะไรคะ แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ย ทันปะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะน้องคะ น้องทันนะคะ ไม่มีอะไรค่ะตรงนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ต่อมาค่ะ เขา report disease มาจากตรงนี้เห็นนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ตัวต่อมาคำว่า circumstance ค่ะ circumstance แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเหตุการณ์ แปลว่าสถานการณ์ค่ะ circumstance แปลว่าเหตุการณ์ แปลว่าสถานการณ์ค่ะ ตรงกับคำว่าอะไรบ้าง circumstance นะคะ แปลว่าเหตุการณ์ แปลว่าสถานการณ์ค่ะ circumstance ก็จะตรงกับคำว่า situation ค่ะ Condition scenario situation condition scenario แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะ situation condition scenario situation condition scenario แปลว่า circumstance ค่ะ ก็คือพวกแบบเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะ คำว่า circumstance ค่ะ แปลว่าเหตุการณ์สถานการณ์ตรงคำว่า situation condition scenario situation condition scenario แปลว่าอะไรคะ แปลว่า circumstance ค่ะ คือเหตุการณ์หรือสถานการณ์ค่ะ ขอใหม่หนึ่งรอบท่องพร้อมกันค่ะ circumstance ตรงกับคำว่าอะไรบ้างคะ situation condition scenario situation condition scenario circumstance แปลว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั่นเองค่ะ ลอกเสร็จไหมคะ ลอกเสร็จแล้วท่องพร้อมกันหนึ่งรอบแล้วพี่จะเอาออกค่ะ เสร็จไหมเอ่ย เสร็จปะ เสร็จแล้วท่องพร้อมกันหนึ่งรอบเร็วค่ะน้องคะ จะได้ไปต่อข้อต่อไปค่ะ circumstance ตรงกับคำว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ค่ะ ตรงกับคำว่า situation condition scenario พร้อมกันค่ะ situation condition scenario เท่ากับคำว่า circumstance แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั่นเองค่ะ ทันเปล่า เปลี่ยนเลยนะ ต่อมาค่ะคำว่า preventable แปลว่าอะไรคะ prevent สอนไปแล้วแปลว่าอะไรเอ่ย prevent แปลว่าป้องกันค่ะ able แปลว่าอะไรคะ able แปลว่าสามารถค่ะ เพราะฉะนั้น preventable รวมกันเลยเป็น adjective แปลว่าอะไรคะ preventable รวมกันค่ะ เป็น adjective แปลว่าอะไรคะ แปลว่าที่สามารถป้องกันได้ค่ะ หนึ่งรอบไหมคะ prevent นะคะ แปลว่าป้องกันค่ะ able แปลว่าสามารถ preventable แปลว่าที่สามารถป้องกันได้ค่ะ ทันไหมเอ่ย พี่จะเขียนข้างบนนิดหน่อย เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ พี่จะเลื่อนกระดาษ ดีขึ้นปะ น้องบอกไม่ดีขึ้นตรงไหน เดี๋ยวพี่เลื่อนกระดาษขึ้นนิดนึงค่ะ มันจะได้เห็นนะ พี่อยากเขียนข้างบนอ่ะ โอเค เห็นปะ เห็นเนาะ preventable แปลว่าที่สามารถป้องกันได้ค่ะ ทีนี้เรามาดู grammar ในประโยคนี้กันบ้างค่ะน้องคะ subject ของประโยคนี้อยู่ที่คำว่าอะไรเอ่ย subject อยู่ที่คำว่า UNICEF ค่ะ verb ของประโยคนี้อยู่ที่คำว่าอะไรคะ report หรือคำว่า die คะ UNICEF ทำการ report ค่ะน้องคะ report ว่าอะไรเอ่ย that ค่ะ หลัง that ต้องตามด้วยประโยคน้องจำไว้นะคะ หลัง that ค่ะ ตามด้วยประโยคค่ะ คือ that จะสามารถเป็นตัวเชื่อมเหมือน who whom which that อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวก report that say that ค่ะ พวกเนี้ย that จะตามด้วยประโยค ทันไหมคะ คือ that เนี่ยนะคะ สามารถทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเหมือนกับ who whom which that อย่างนั้นก็ได้ หรือไม่ก็ that เนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดเป็นว่า report that say that อย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลัง that มันจะตามด้วยประโยคค่ะ ทันปะด้านหลัง that ตามด้วยประโยคค่ะ เนื่องจากด้านหลัง that ตามด้วยประโยคน้องต้องหา หาอะไร ประโยคหา subject แท้กับ verb แท้ค่ะน้องคะ เรามาดู subject subject ในประโยคด้านหลังคำว่า that อยู่ที่คำว่าอะไรคะ subject อยู่ที่คำว่า children ค่ะ verb อยู่ที่คำว่าอะไรคะ die ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องลองมาดู choice ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะน้องคะ weaken children weaken เป็น verb ค่ะ น้องจำได้ไหมคะ ถ้าเราจะเอา verb มาทำเป็นตัวขยายเราทำได้กี่วิธีคะสองวิธีค่ะ มีอะไรบ้างจำได้ไหมคะน้องคะ เพิ่งสอนไปเมื่อข้อที่แล้วค่ะ ใช้ ing กับ ed ช่องสามค่ะ verb เอามาทำเป็นตัวขยายหมึกหมดอีกแล้วอะเห็นไหมอะเดี๋ยวนะ พี่เปลี่ยนปากกาแป๊บนึงค่ะ verb เอามาทำเป็นตัวขยายทำได้สองวิธีค่ะอันนี้สีดีกว่าเยอะเลย verb เอามาทำเป็นตัวขยายทำได้สองวิธีคืออะไรบ้างคะ ใช้ verb ing กับ ed ช่องสามจำได้ไหมคะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ค่ะ ใช้ verb ing แปลว่าประธานทำเองหรือถูกทำคะ ประธานทำเองค่ะ ed ช่องสามแปลว่าประธานเป็นไงคะ ถูกทำค่ะ จำได้ไหมคะน้องคะ ถ้าเราจะเอา verb ทำมาทำเป็นตัวขยาย เราจะทำได้ทั้งหมด สอง วิธีค่ะ ใช้ verb ing ก็ได้ ed ช่อง สาม ก็ได้ ใช้ verb ing มาทำเป็นตัวขยาย แปลว่าประธานทำเอง ถ้าใช้ ed ช่อง สาม มาทำเป็นตัวขยาย แปลว่าประธานถูกทำนั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ อันนี้เพิ่งเหมือนเพิ่งพูดไปข้อที่แล้วเองปะคะ ใช่ปะโอเค สู้ๆค่ะ เขียนเสร็จไหมคะ พูดหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเอาแผ่นนี้ออกนะคะ verb มาทำเป็นตัวขยายทำได้ สอง วิธีค่ะ ing ก็ได้ ed ช่อง สาม ก็ได้ ing แปลว่าประธานทำเอง ถ้า ed ช่อง สาม แปลว่าประธานถูกทำนั่นเองค่ะ ทันปะลอกเสร็จไหมเอ่ย เสร็จไหมคะ ing ประธานทำเอง ed ช่อง สาม ประธานถูกทำ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูในที่นี้กันค่ะคำว่า children ค่ะ children เด็กเนี่ย จะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยเอง หรือเด็กถูกทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยคะ เด็กอยู่ๆทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วย อัตโนมัติวิ่งจงป่วยแล้วป่วยเป็นไปได้ไหมคะน้องคะ ไม่ได้ค่ะ เด็กทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยเองไม่ได้ต้องถูกทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยโดยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งแหล่ถูกปะโรคภัยไข้เจ็บต่างหากที่เป็นตัวทำให้เด็กเจ็บไข้ได้ป่วย เด็กไม่ได้เสกคาถาให้ตัวเองเจ็บเองถูกไหมคะ เนื่องจากเด็กไม่ได้เสกคาถาแล้วเด็กถูกทำค่ะ โดยโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นใช้ ed ช่อง สาม หรือ ing คะ ใช้ ed ช่อง สาม ข้างหน้าเป็น ed ช่อง สาม ยังคะ เป็นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง ถูกไหมคะ ถูกแล้ว ทันปะน้องจำไว้นะ เวลาดูก็ดูอย่างนี้ค่ะ ประธานทำเองหรือถูกทำ ทำเอง ing ed ช่อง สาม ถูกทำ จบแค่นี้ค่ะ ใช้ทริคเดียวกันทุกข้อ เห็นปะอย่างนี้น้องก็รู้ว่าว่าเด็กอะอยู่ๆเสกคาถาให้ตัวเองป่วยไม่ได้ ต้องถูกทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยโดยพวกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายค่ะ เนื่องจากมันเป็นการถูกทำ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ verb ช่อง สาม เป็นตัวขยายนั่นเอง weaken ในที่นี้เติม ed จึงถูกต้อง ทันไหมคะ ตัวต่อมาค่ะน้องคะ choice ข้อที่สองค่ะ die from disease มาอีกแล้วค่ะ บุพบทอาศัยบุญบารมีค่ะน้องคะ น้องใช้ die from ต้องบวกกับอะไรคะ บวกกับโรคค่ะน้องคะ อันนี้คือบอกให้รู้ว่าตายด้วยเนื่องจากอะไรค่ะ การใช้ die นะคะ จะใช้ die from บวกกับโรคค่ะน้องคะ การใช้ die จะใช้เป็น die from ค่ะ die from เราก็บวกกับชื่อโรคค่ะ แปลว่าตายด้วยโรคอะไรนั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ย die from บวกกับโรคค่ะ แปลว่าตายด้วยโรคอะไร ตัวต่อมาค่ะ อืม ในที่นี้อ่ะ die from บวกกับโรคไหมคะ disease โรคค่ะ โรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นถูกยัง ถูกแล้วค่ะ บอกให้รู้ว่าตายด้วยโรคอะไร ตัวต่อมาคำว่า circumstance other circumstance ค่ะ น้องจำ other another ได้ไหมคะจำได้ปะ ถ้า another ต้องบวกอะไรเอ่ย บวกนามเอกพจน์ค่ะ ถ้าเป็น the other แปลว่าอะไรคะ อีกอันที่เหลืออยู่ค่ะ เหมือนสมมุติว่า the other มันจะอารมณ์เหมือนเข้าใจไหมอีกอันหนึ่งที่เหลืออยู่อ่ะ มันจะแปลว่าเหมือนกับว่าน้องมีน้องบอกว่าเนี่ยฉันมีพี่สาวอยู่สองคน I have two sister อันนี้พี่ให้ตัวอย่างนิดนึงนะคะ I have two sisters. One is a teacher. The other Is a doctor. เข้าใจปะ อย่างเงี้ยใช้ the other คือมีแค่สองคนเห็นปะพูดไปแล้วหนึ่งคนเหลืออีกแค่หนึ่งคนค่ะ อันเนี้ยคืออีกอันหนึ่งที่เหลืออยู่เห็นปะอีกอันที่เหลืออยู่ใช้เป็น the other ใช้กับสิ่งของก็ได้เหมือนน้องมีแบบน้องมีของสองชิ้น ชิ้นหนึ่งเป็นเค้กอีกชิ้นหนึ่งจะบอกว่าเป็นคุกกี้คำว่าอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นคุกกี้ตัวเนี้ยใช้ the other ได้พอเขาน้องบอกแล้วว่ามีแค่สองชิ้น พูดไปแล้วหนึ่งเหลือแค่หนึ่งไอ้อีกอันหนึ่งที่เหลืออยู่ตัวเนี้ยคือ the other เข้าใจไหมคะอย่างเนี้ยบอกพี่บอกว่าพี่มีพี่สาวอยู่สองคนค่ะ คนหนึ่งเป็นครูอีกคนเป็นหมอไอ้อีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่ตรงเนี้ยใช้ the other ได้ แต่คนแรกใช้ไม่ได้นะ เพราะคนแรกตอนน้องยังเหลือของอยู่สองสิ่ง เข้าใจปะ ตัวต่อมาค่ะ อันนี้ใช้กับกลุ่มพวกเอกพจน์ค่ะ ตัวต่อมาถ้าใช้กับพหูพจน์เราจะใช้เป็น other ค่ะ other ตัวนี้ต้องบวกด้วยนามพหูพจน์ค่ะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอื่นๆค่ะ ทันปะ other บวกนามพหูพจน์แปลว่าอื่นๆค่ะ ทวนทั้งหมดหนึ่งรอบนะคะ another จะบวกนามเอกพจน์ค่ะ แปลว่าอันอื่น another อ่ะสองตัวนี้คล้ายๆกันแต่เป็นคนละเวอร์ชัน another เหมือนกับว่าเอาอีกอันนึงอย่างเงี้ย another บวกนามเอกพจน์ค่ะ ถ้าเป็น the other แปลว่าอีกอันที่เหลืออยู่ เช่น I have two sisters, one is a doctor, the other is a one is a teacher, the other is a doctor แปลว่าฉันมีพี่อยู่สองคน คนหนึ่งเป็นครู อีกคนเป็นหมอ ไอ้อีกคนหนึ่งตรงเนี้ยคืออีกคนที่เหลืออยู่ใช้ the other ทันปะคะ ถ้าเป็น other จะบวกนามพหูพจน์ค่ะ แปลว่าอื่นๆ ทันปะ another บวกนามเอกพจน์แปลว่าแบบเอาอีกอันหนึ่งอะเช่น I want another room อย่างเงี้ย ดู another นะ อย่างเช่นแบบ I want another room another จะเหมือนกับแบบอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ I want another room ฉันอยากได้อีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ย another จะเหมือนกับแบบอีกอันหนึ่งค่ะ เอาอีกอันหนึ่งอะประมาณเนี้ยค่ะ ไม่เอาอันนี้จะเอาอีกห้องหนึ่งไม่อยากได้ห้องนี้ I want another room อยากได้อีกห้องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ another another จะบวกนามเอกพจน์ ถ้าเป็น other จะบวกนามพหูพจน์ค่ะ ทันไหมเอ่ยอุ้ยไม่เห็นใช่ปะขอโทษพี่ไม่ทันมอง ทันปะทันไหมคะหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวพี่จะผ่านนะคะคำว่า another ค่ะ บวกนามเอกพจน์แปลว่าอีกอันหนึ่งอย่างเช่น I want another room สมมติว่าแบบมีห้องน้องไปจองห้องในโรงแรมเงี้ยแล้วน้องได้แล้วห้องหนึ่งน้องว่าเฮ้ยไม่ชอบห้องนี้ I want another room เห็นปะ another แปลว่าอีกอันหนึ่งค่ะ อยากได้อีกห้องหนึ่งอีกอันหนึ่งค่ะ another บวกนามเอกพจน์แปลว่าอีกอันหนึ่ง the other แปลว่าอีกอันที่เหลืออยู่ค่ะ เช่น I have two sisters, one is a teacher, the other is a doctor แปลว่าอะไรคะ ฉันมีพี่สาวสองคน คนหนึงเป็นครู อีกคนเป็นหมอ อีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่ตัวนี้ใช้ the other ได้ค่ะ เพราะอันเนี้ยเป็นคนที่สองเห็นป่ะหายไปแล้วหนึ่งมันเหลือแค่อีกอันหนึ่งที่เหลืออยู่ตรงนี้ใช้ the other ค่ะ ส่วนคำว่า other other อันนี้บวกนามพหูพจน์แปลว่าอื่นๆค่ะ ทันปะ ทันไหมคะ พี่ผ่านได้ไหมคะสำหรับตรงนี้ ลอกเสร็จไหมเอ่ย ให้เวลาลอกแป๊บนึงค่ะ เสร็จเปล่า เสร็จนะคะ เห็นชัดไหม เสร็จยัง Another พี่มาเขียนตัวอย่างให้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าพี่ลืมเขียน ดูในโจทย์เลยค่ะ เสร็จแล้วเนอะดูในโจทย์ค่ะ ในโจทย์เขาใช้ circumstance เติม s ถูกไหมคะ เป็นนามพหูพจน์ค่ะ ใช้ other ถูกไหมคะ ถูกแล้วค่ะ ถูกปะ other ต้องบวกด้วยนามพหูพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นถูกแล้ว อันนี้ก็คือแปลว่าสถานการณ์อื่นๆค่ะ That ค่ะน้องค่ะ that ในที่นี้มาขยายอะไรคะ that ในที่นี้มาขยาย circumstance ค่ะ ตรงนี้ทั้งก้อนมาอธิบาย circumstance ค่ะน้องคะ เห็นปะ that ตรงนี้ค่ะทั้งก้อนมาอธิบาย circumstance ค่ะ ที่แปลว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์ค่ะ เหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เป็นไงคะ อันนี้เป็นเหมือน subject ค่ะ ในประโยคย่อยถูกป่ะเพราะ that แทน อันนี้ก็คือเป็น subject ในประโยคย่อยค่ะ verb ในประโยคย่อยคือคำว่า are ค่ะ circumstance that are preventable เป็น adjective แปลว่าที่สามารถป้องกันได้ค่ะ easy มันต้องการมาขยาย preventable เพื่อบอกว่ามันสามารถป้องกันได้อย่างง่ายค่ะน้องคะ easy ขยาย preventable preventable เป็น adjective ตัวขยาย adjective ต้องเป็นอะไรเอ่ย ต้องเป็น adverb ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ สี่ จึงผิดเพราะอะไร เพราะ easy เฉยๆเป็น adjective ถูกปะคะ แต่ตรงเนี้ย adjective ขยาย adjective ด้วยกันเองไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ adverb มาขยาย adjective adverb ของ easy คือคำว่าอะไรคะ easily ค่ะ ต้องเป็น other circumstances that are easily preventable ทันไหมคะ เพราะ preventable เป็น adjective easy เป็น adjective เหมือนกัน adjective ขยาย adjective ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ adverb มาขยาย adjective เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจาก easy กลายเป็น easily ค่ะ ใช้เป็น adverb ทันไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อที่ สี่สิบแปด จึงตอบข้อที่ สี่ ค่ะ แก้จาก easy เป็น easily ค่ะ เสร็จไหมคะ เสร็จไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นไปต่อกันเลยค่ะ ในข้อที่ สี่สิบเก้า ค่ะ